เพิ่งจะถอยรถป้ายแดงออกมาจากศูนย์เนี่ยไม่ได้ซื้อตัวท็อปศูนย์เขาก็เลยไม่มีปลายท่อให้ลูกค้าถามมาพี่ครับมีปลายท่อแบบศูนย์ไหม มีสิครับ และที่อยู่ข้างหน้านี้ก็คือปลายท่อแบบขันน็อตครับปลายท่อแบบขันน็อตเป็นยังไงแบบนี้ สวมไป ปึ๊บ แล้วเราก็ขันครับด้านล่างจะมีน็อตอยู่สองตัวเป็นประแจหกแฉก เราก็ใช้หกแฉกเนี่ยครับขันติดตั้งได้เลยไม่ยุ่งยากเรามีปลายท่อเฉพาะรุ่นของรถแต่ละรุ่นตั้งแต่ Mazda Isuzu Toyota หรือจะเป็นปลายท่อดีไซน์แบบน่ารักน่ารักแบบนี้ก็ใส่ได้เหมือนกันมีวิธีการวัดครับว่าเราจะรู้ได้ไงว่าใส่กับรถเราได้หรือไม่อย่างตัวอย่างนะครับถ้าเราวัดเส้นรอบวงของอันนี้จะอยู่ที่ประมาณหกสิบเซนพอมาหารด้วย สามจุดหนึ่งสี่ ก็จะได้ตัวเลขประมาณหกสิบสามมิลหรือ หกจุดสาม เซนแล้วก็เอาตัวเลขหกสิบสามมิลหรือ หกจุดสาม เซนเนี่ยมาเทียบกับในตารางที่เราจะโชว์อยู่ในแคตตาล็อกนะครับโดยเราจะมีบอกช่วงระยะการติดตั้งว่าปลายท่อตัวไหนสามารถติดตั้งได้ กับปลายท่อขนาดไหนถึงขนาดไหนบ้างเวลาที่เราสั่งปลายท่อไปแล้วนะครับแล้วเราไปใส่กับท่อเดิมเราสามารถปรับได้เองนะครับว่าเราอยากจะให้มันเข้าหรือออกแค่ไหนเพื่อเป็นระยะที่สวยงามแต่ระยะที่แนะนำคือไม่อยากให้เลยกันชนท้ายนะครับเพราะไม่งั้นเวลาเราเดินผ่านปลายท่อร้อนๆอาจจะโดนขาเราได้ สำหรับปลายท่อนะครับเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่ความหนาเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด มิลน็อตด้านล่างเนี่ยจะเป็นน็อตเหล็กถามว่าทำไมเป็นน็อตเหล็กเพราะว่าน็อตเหล็กเนี่ย เวลาใส่ไปแล้วมันจะสามารถขยายตัวได้เวลามันเจอความร้อนจะทำให้เวลาติดตั้งไปแล้วมันจะแน่นขึ้นครับราคาเนี่ยเริ่มต้นแค่ร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็จะเป็นตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยทั้งนี้ทั้งนั้นปลายท่อเนี่ยไม่ได้มีผลต่อเสียงใดๆทั้งสิ้นหรืออัตราการเร่งหรือแรงม้าใดๆเท่านั้นทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นปลายท่อเนี่ยเป็นอุปกรณ์ตกแต่งประดับยนต์หน้าที่ของมันก็คือเพิ่มความสวยงามให้กับรถยนต์คุณ เพราะว่าบางคนเนี่ยผมเข้าใจว่าออกรถใหม่มาแต่ไม่ได้ซื้อตัวท็อปมันอาจจะไม่มีปลายท่อแถมมาให้ อันนี้เป็นตัวเลือกอย่างหนึ่งครับที่สามารถที่จะไปติดตั้งได้กับรถคุณทำง่ายๆได้เองที่บ้านครับผม